สวัสดีค่ะทุกคนเช้านี้เรากำลังเดินทางไปท่าเรือ Royal Marina กันนะคะ มาถึงท่าเรือแล้วก็ทำการเช็คอินก่อนเลยค่ะ ที่ท่าเรือก็จะมีเป็นพวกของว่างนะคะ ขนมปังชากาแฟให้ทานก่อนลงเรือ อันนี้ก็จะเป็นการอธิบายโปรแกรมของพี่ไกด์นะคะ ว่าทริป PP วันนี้เราจะไปที่ไหนกันบ้าง ถึงเวลานะคะพี่ไก่ก็จะพาไปขึ้นเรือ เดินทางโดยเรือสปีดโบ๊ทนะคะ บนเรือก็จะมีน้ำดื่มให้ทานด้วยค่ะ
จุดแรกของวันนี้นะคะ เราจะไปที่เกาะไข่ในกันค่ะ บนเกาะไข่นะคะ ก็จะมีร้านอาหารสามารถซื้อทานได้ตามอัธยาศัย แล้วก็มีมุมที่นั่งต่างๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบนเกาะนะคะ แล้วก็จุดเช็คอินยอดฮิตบนเกาะไข่ค่ะ เราจะได้รูปประมาณนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปเกาะพีพีกันค่ะ ใช้เวลานั่งเรือประมาณ 30 นาทีนิดๆนะคะ มาถึงก็ทำกิจกรรมดำน้ำนะคะพายเรือแคนูใสแล้วก็เล่นน้ำกระโดดน้ำตามอัธยาศัยเลยค่ะ สนุกสนานมาก เหนื่อยล้าจากกิจกรรมดำน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารบนเกาะพีพีดอนกันค่ะ วันนี้ทานที่ร้านอาหารอาริดานะคะ เป็นแบบบุฟเฟ่ต์ตักทานได้ตามอัธยาศัย มีเมนูอาหารน่าทานหลายเมนูเลยค่ะ ทานข้าวเสร็จแล้วก็ยังมีเวลาเหลือนะคะ ก็มาถ่ายรูปเล่นหน้าชายหาดกันหน่อยค่ะ จุดถัดไปนะคะก็จะเป็นการชมบรรยากาศด้านหน้าถ้ำไวกิ้งค่ะ จากนั้นนะคะเรือสปีดโบ๊ทก็จะพาเราล่องเข้ามาในปิเละลากูนนะคะหนึ่งในจุดไฮไลท์ของเกาะพีพี วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ น้ำทะเลเป็นสีเขียวมรกตสวยมากๆเลยค่ะทุกคน จุดสุดท้ายของทริปวันนี้นะคะ ก็อยู่กันที่อ่าวมาหยา วันนี้อากาศดีมีนักท่องเที่ยวเยอะเลยค่ะอ่าวมาหยานะคะเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของเกาะพีพีที่อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆ เราจะบอกว่ามันสวยมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วเราติดตามนะคะว่าคลิปต่อไปเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันอีกบ้างค่ะ